ครับเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วผมโจโจ้บอยนะครับผมก็ วันนี้มาต่อจาก EP ที่แล้วเชี่ยกูไม่ขึ้น 20,000 สักทีกลัวเลย เฮ้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสัก ถ้ามันถึงนะถ้าถึง 20,000 ผมก็จะเลิกแล้วถอนละผมพอละเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่ถ้าไม่ถึงมันตกไปอยู่ที่ประมาณ 2,000 ประมาณ 2,000 แล้วกัน 2-3,000 อ่ะเดี๋ยวผมก็เลิกนะแล้วก็ทิ้งเหมือนกันครับ เพราะดูทรงแบบไม่ไหววันนี้ไม่ไหวแต่ว่าผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะจัดหนักครับ แต่ก่อนอื่นเลยผม ต้องปรับ bet ก่อน <laughs> ซึ่ง bet 100มันก็จะโหดไปป่ะ bet 100มันจะโหดไปหรือเปล่าเราเอาสัก bet 50ก่อนครับผมมา ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันแต่แน่นอนครับผมวันนี้ผมจะเล่น bet 100แน่นอนแต่ขอดูเชิง bet 50ก่อนว่ามันมาหรือเปล่านะ ไป2ตัวติดกันเลยเฮ้ย <laughs> มึงเกิดเหมือนบั๊กอะ ออกคู่อ่ะ สวยงาม ไปไปไป กราบแล้วขอนิ่มๆเหอะ600ฮะแต่ว่าตอนนี้ ดูดไปเยอะมาก ผมบอกเลยทุน 20,000 ไม่พอนะสำหรับ bet 50 bet ละ100เนี่ย <laughs> เอามาก่อนตัวแรกว่ะ 3,000 ว่ะ 3,000 ว่ะ เริ่มตีคืนขึ้นมาได้ ค่อยๆตีฮะโอ้ย มา bet ละ150แล้วกันครับ โชว์เหนือป่ะโชว์เหนือป่ะ ลากยาวๆป่ะ เชี่ยมึงไม่มาสักตัวเลยโอเค เชี่ยกูนึกว่ามึงจะไม่มาสักตัวเลยเหรอ โห หยาบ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 แล้วท่านผู้ชม ระเบิดช่วยพี่ที ตุนระเบิดช่วยพี่ที เอ้ย เชี่ย 7,000 แล้วโอ้ย 6,000 แล้ว ช่วยไม่มาสักตัวจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยไม่มาว่ะท่านผู้ชมชิปแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเกมเร็วว่ะ โอ้โห 4,000 แล้ว จำได้ไหมเราเหลือเท่าไหร่ 3,000 ป่ะ 3,000 2,000 เราจะเลิก โอ้ yes แม่งมา พอ กลับไปสู่ bet ละ100 150ไม่ไหวครับโอ้โห 12,000 ตัวเมื่อกี้ 5,000 มา 20,000 แล้ว 20,000 แล้วเริ่มคืนมาแล้ว ดูที่จะไปต่อได้ไหม คือใจจริงก็อยากให้มันขึ้นมากกว่านี้เข้าใจไหม แต่เราต้อง150อีกรอบนึง ชอบเหมือนกัน work แต่ว่า เดือด ผมขอจิ้มน้ำก่อนได้ไหม สวยงามเป็นระเบิด2700โอ้ เฮ้ยมาอีกทีโอ้โห 6,000 2,000 24,000ขึ้นมาแล้วไอ้หนู งานดี double 26,000ครับ ยังไงขอต่อได้ไหม ขอตัวใหญ่ต่อได้ไหมว่าจะกินน้ำไม่กินแล้ว ว่าจะกินน้ำไม่กินแล้ว โคตรเดือด โคตรเดือดเผือดเผ็ด เสล็ดเป็ดเย็ดเข้ โอ้โหมาดิ เป็ดละ100อยากได้รัวๆมีป่ะ ระเบิดรัวๆอะไรพวกนี้มีไหม คงจะไม่มี <laughs> คงจะไม่มี ตัวที่เราฝันโอ้ชีวิต ชีวิตโอ้ไม่มาว่ะ เฮ้ยถามจริง ถามจริงดิ มาหน่อยดิ มาหน่อยไปแล้ว มาหน่อยดิ มาหน่อย โอ้โหไม่มาว่ะชิปแล้วท่านผู้ชม <laughs> ชิปแล้ว เอาเบ็ดไปล่ะ เอาไปล่ะ เอาไปล่ะ หรือจะเอา250ไปเลย มันก็จะเดือดไปเอา150ไปก่อนแล้วกัน มา เฮ้ย โอ้โห กราบละกูกราบละท่านผู้ชม กูกราบละให้กูเหอะ ให้กูเหอะ ให้กูเหอะ โอเค 12,000อีกตัวได้ปะล่ะ อีกตัวได้ไหม ไม่มาแล้วว่า เฮียไม่มาแล้ว จงจำไว้ว่าเราต้องใจเย็นๆ 9,000 22,000 22,000กลับคืนเป็นละ100ฮะ ผมเชื่อว่ามันยัง มีพลังสถิตอยู่ในนี้ เฮ้ยเจอกันละ ไปดีกว่าท่านผู้ชม โบ๊ะอ่ะก็สำหรับวันนี้พอดีกว่า 20,000วันนี้ผมถอนแล้วผมพอแล้วไม่ไหวพอไปต่อไม่ไหว <laughs> ยอมแพ้ เดี๋ยวไว้ปั้นใหม่แล้วกันนะถือว่ามาไกลอยู่ครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้คงต้องกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยใครอยากเล่น คลิกลิงก์เอา ลิงก์ไหนไม่รู้ หาเอาแล้วกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。